โอเคสวัสดีครับหมอตู่-จักรินทร์นะครับขอตอบคอมเมนต์นี้เนาะใกล้คำถามนี้นะว่า หน้าอกคล้อยเนี่ยอยากได้แผลเล็กเนี่ยไปออกกำลังกายมันช่วยหรือเปล่านะครับเนาะคำว่าหน้าอกคล้อยก็คือมีการ เรียกว่า ห้อยลงด้านล่างนะซึ่งทางการแพทย์จะมีแบ่งเป็นระดับ1ระดับ2ระดับ3นะครับเนาะ คราวนี้ถามว่าตัวหน้าอกคล้อยเนี่ยมันสามารถผ่านแผลปานนมได้ไหมนะครับ คือในเทคนิคของผมเนี่ยโอเคระดับ1ระดับ2เนี่ย ผ่าได้ หลายเคสเลยนะครับแต่แล้วมันต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วยบางคนระดับเกือบระดับ3มีไหมมี
ก็คือคล้อยพับมากอย่างนี้ใช่ไหมคะหมอ
บางเคสทำได้นะครับคราวนี้ถามว่าไปลดน้ำหนักเนี่ยมันช่วยให้การผ่าตัดแผล
ลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายที่เขาถามเนาะ
เอาแผลปานนมได้ไหมนะครับ
ค่ะ
มันมีทั้งได้และไม่ได้ตอบนี้ก่อนไอ้ตัวการคอยที่เป็นระดับเนี่ยมันเป็นแค่ guideline ในการ เรียกว่าอะไรนะในการสื่อสารกันนะว่ามันคอยระดับเนี้ยมากน้อยระดับ3โอกาสที่ไปออกกำลังกายแล้วมันก็โอกาสจะสำเร็จน้อยกว่านะระดับ1ระดับ2คราวนี้ถ้าจะดูให้ชัดเนี่ยว่าเคสนี้เป็นไงมันมีปัจจัยอื่นประกอบนะครับในการที่เราประเมิน เพราะนั้นถ้าจะเห็นจริงๆตอบว่าระดับ2นี่ทำได้ไหมต้องระดับ2อาจจะมีปัจจัยอื่นด้วยเพราะนั้นถ้าให้แน่นอนจริงต้องเข้าให้ดูนะครับเข้าให้ดูแล้วดูเป็นเคสเลยว่าเคสนี้ทำได้ไม่ได้เคสนี้โอกาสประมาณเท่าไหร่โอกาสมากโอกาสน้อย
หลายๆท่านไม่เข้าใจอะค่ะหมออย่างเช่นบางที
ครับ
inbox มาถามว่าสูงเท่านี้น้ำหนักตัวเท่านี้ หน้าอกประมาณครับนี้จะแผลเล็กหรือแผลยาว
ไม่เกี่ยวของผม
ทำไมหมอตู่แบบอยากให้แจ้งว่าทำไมถึงให้เข้ามาประเมินอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ของผมคนเดียวนะผมคนเดียวนะน้ำหนักไม่เกี่ยวน้ำหนักไม่เกี่ยวน้ำหนักเหยียบร้อยทำแผลปานนมมาก็ทำได้ดีนะครับเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาประเมินนะต้องมาประเมินเห็นจริงคอย หลายเคสก็ทำแผลปานนมได้
ค่ะ
คอยเกือบระดับ3ก็มีนะครับก็มีที่ทำแผลปานนมได้เพราะนั้นมาดูบางคนระดับ1อาจจะทำไม่ได้
อืม ค่ะ
หรือว่าทำได้ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากหรือว่าบางคนระดับ2อาจจะทำสำเร็จได้ง่ายกว่าระดับ1ก็มีนะครับไอ้พวกนี้เพราะนั้นมันมีปัจจัยอื่นที่เรามองไม่ใช่แค่มองแค่ระดับความคล้อยของเต้านมอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าหมอตู่แนะนำให้เข้ามาปรึกษาตรงที่โรงพยาบาล
ใช่ในเคสที่มันไอ้กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มก้ำกึ่งคือกลุ่มปกติเนี่ยถ้าเราเลือกแผลปานนมได้เนี่ยเราเลือกแผลปานนมอยู่แล้ว
ค่ะ จ้ะ
กลุ่มที่ชัดๆอย่างเงี้ยยังไงก็ทำแผลปานนมกับอีกกลุ่มหนึ่งยังไงก็ทำแผลกรีดยาวนะครับกรีดยาวเลยไอ้ที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย
อืม อืม
นะครับที่ตรงกลางเนี้ยมันก็จะชิปไปพยายามจะชิปไปทำแผล
เพราะอย่างที่หมอแจ้งตลอดเนาะส่วนใหญ่คนไข้ท่านไหนหมอผ่าแผลเล็กได้หมอจะพยายามผ่าให้ได้แผลเล็กอยู่แล้วเนาะ
จริงๆมันทำได้เกือบหมดนะครับแต่ว่าบางทีขั้นตอนยุ่งยาก
ค่ะ
หรือต้องมีค่าใช้จ่ายที่
สูงขึ้น
สูงขึ้นคนไข้ก็อาจจะไม่เอาก็อยากจะตัดก็จะตัดสินใจไปทำแผลกรีดยาวเลยเนาะคราวนี้วิธีการที่จะผ่าตัดอะไรเนี่ยหนึ่งขึ้นอยู่กับความที่คนไข้ต้องการเลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่มา consult ผมจะบอกความต้องการเลยว่าอยากได้อย่างนี้ ก็ผมก็จะบอกนะว่ามันทำได้เปล่าที่ทำได้ต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากไงเรื่องเป็นขั้นตอนที่
ก็คือหมอตู่จะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดแล้วให้คนไข้ค่อยๆพิจารณาตัดสินใจ
ใช่เพราะฉะนั้นตอบคำถามนี้เลยว่าไปออกกำลังกายแล้วมันทำให้ผ่าตัดแผลเป็นเล็กได้ไหมมีทั้งทำได้และไม่ได้
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ตอบนี้แล้วมีทั้งทำได้และไม่ได้แต่ถ้าจะให้ข้อมูลเป๊ะๆต้องเห็นคนคนนั้นเป็นคนคนไป
ก็นัดปรึกษากับหมอตู่ได้เนาะ
ครับ
ที่แผนกศัลยกรรมตกแต่งของเรา inbox สอบถามแอดมินได้ตลอด
ครับ ครับ
นะคะขอบพระคุณค่ะ